วันนี้จะมาท่องมงคล สามสิบแปด ประการ หนึ่ง การไม่คบคนพาล สอง การคบบัณฑิต สาม การบูชาบุคคลที่ควรบูชา สี่ การอยู่ในประเทศอันสมควร ห้า การทำบุญไว้ในปางก่อน หก การตั้งตนไว้ชอบ
Gets kick.
เจ็ด ความเป็นผู้เรียนรู้มาก แปด การมีศิลปะวิทยา เก้า ความเป็นผู้มีระเบียบวินัยดี สิบ การพูดแต่วาจาดี สิบเอ็ด การบำรุงบิดามารดา สิบสอง การสงเคราะห์บุตร สิบสาม การสงเคราะห์ภรรยา สิบสี่ การเป็นผู้ทำงานไม่คั่งค้าง สิบห้า การให้ทาน สิบหก การประพฤติธรรมคือกุศลธรรมบทสิบ สิบเจ็ด การสงเคราะห์ญาติทั้งหลาย สิบแปด การทำงานที่ปราศจากโทษ สิบเก้า การงดเว้นจากความชั่ว ยี่สิบ การละเว้นจากการดื่มน้ำเมา ยี่สิบเอ็ด การไม่ประมาทในธรรมทั้งหลาย ยี่สิบสอง การมีสัมมาคารวะ ยี่สิบสาม การอ่อนน้อมถ่อมตน ยี่สิบสี่ มีความสันโดษ ยี่สิบห้า มีความกตัญญู ยี่สิบหก การฟังธรรมตามกาลเวลา ยี่สิบเจ็ด มีความอดทน ยี่สิบแปด เป็นผู้ว่านอนสอนง่าย ยี่สิบเก้า การได้พบเห็นสมณะคือผู้สงบระงับ สามสิบ การสนทนาธรรมตามกาลเวลา สามสิบเอ็ด มีความเพียรเครื่องเผา กิเลส
Gets kick.
สามสิบสอง การประพฤติพรหมจรรย์ สามสิบสาม การเห็นอริยสัจทั้งหลาย สามสิบสี่ การทำพระนิพพานให้แจ้ง สามสิบห้า จิตไม่หวั่นไหวในโลกธรรมทั้งแปด สามสิบหก จิตไม่เศร้าโศก สามสิบเจ็ด จิตหมดธุลีคือกิเลส และ สามสิบแปด จิตถึงความเกษม คือปลอดจากโรคะโมหะกิเลสทั้งปวง ถ้าเรามีมงคล สามสิบแปด ประการนี้ไว้ประจำชีวิต ชีวิตของเราจะพบแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรืองแน่นอน เรามาท่องมงคล สามสิบแปด ประการนี้เอาไว้ ถึงแม้จะทำได้ไม่ครบ สามสิบแปด ประการ แต่เรามีมงคล สามสิบแปด ประการนี้ไว้เป็นเครื่องเตือนใจ ชีวิตของเราก็จะประสบแต่ความสุขและความเจริญ อนุโมทนาบุญค่ะ